เราต้องถูกย้ายไปต่างประเทศไปประจำที่ประเทศอังกฤษสามีตั้งแต่ย้ายมาเราเจออุปสรรคหลายอย่างแรกๆมันไม่ได้เป็นที่เชื่อถือของคนอังกฤษเขาหรอกเราต้องใช้เวลาเพราะว่าเราเป็นคนเอเชียจะไปเป็นหัวหน้าเขาฝีมือหนึ่งสมองสองมือเนี่ยไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องมีบุญที่จะประคับประคองทีมงานของบริษัทไปให้ได้เราก็จะทำยังไงจะได้บุญต่อเนื่องก็ไปถามน้องว่ามีวัดพระธรรมกายลอนดอนครับพี่พักไปวัดวันแรกทุกคนที่วัดพระธรรมกายลอนดอนต้อนรับเราดีมาก แต่ก่อนสามีก็ไม่ได้สนใจแต่พออยู่อังกฤษก็เริ่มแล้วเราก็ร่วมทอดกฐินคุณอู๊ดเป็นประธานร่วมก็เลยเป็นอะไรที่เรียกว่าทำให้หน้าที่การงานเขาค่อยๆดีขึ้นเราไปประจำอยู่สองปีแต่ก็รู้สึกว่าเขาสามารถฟอร์มทีมงานได้รวดเร็วทุกคนก็เริ่มให้ความยอมรับนับถือในตัวสามีคิดว่าเขาคงได้รับรู้ถึงอานิสงส์เหมือนกันเขาเลยมาแบบไม่ขาด ก็ได้รู้อะไรมากขึ้นจากครูบาอาจารย์หลวงพ่อก็จะให้ธรรมะเพิ่มเติมก็ทำให้เรารู้เกี่ยวกับธรรมะที่เราจะต้องเอามาใช้ในชีวิตเราก็ให้ดูที่เราว่าเราพัฒนาไปถึงแค่ไหนแล้วเราอยู่ตรงไหนแล้วเราควรจะทำตรงไหนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้ดูที่ตัวเราเป็นหลักฟังธรรมะแล้วให้กลับมาย้อนดูที่ตัวเรามันจะทำให้เราพัฒนาได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่วัดพระธรรมกายลอนดอนเนี่ยมีคนอังกฤษมาร่วมเยอะสาเหตุที่มาร่วมเยอะเพราะว่าเขาสนใจที่จะมาฝึกสมาธิเป็นหลักเลยคือเขามาฝึกสมาธิกับเราตอนหลังเลิกงานคนอังกฤษเขาก็ชอบเขาก็มาคลาสนั้นจะใหญ่คนเยอะอะถึงยี่สิบคนได้ฝรั่งจะมีคำถามเยอะเขาจะมีความสนใจและถามไม่เหมือนพวกเรามันก็พลอยให้ได้รับความรู้เพิ่มไปด้วย เขามานิมนต์พระเราให้ไปสอนสมาธิที่โรงพยาบาลด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าตอนนี้คนอังกฤษเริ่มเห็นความสำคัญของการนั่งสมาธิเพราะว่าเขาสามารถใช้ได้ในหน้าที่การงานและชีวิตประจำวันเพราะว่าคนของเขาเริ่มเครียดพอเขามาเห็นที่วัดเรามีจัดนั่งสมาธิเขาก็อยากจะเอาอันนี้ไปใช้ในหน่วยงานเขาให้คนของเขาได้ผ่อนคลายอยู่กับคนไข้ใจมันไม่สามารถจะใสได้ทั้งวันแล้วก็เครียดกับคนป่วยเขาก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยผ่อนคลายในระหว่างทำงานถึงขนาดที่เรียกว่าใครสามารถมา join session นี้ได้มาเลยแม้กระทั่งแบงก์บางแบงก์เข้ามาวัดเราสม่ำเสมอเขาก็นิมนต์พระเราไปสอนสมาธิที่แบงก์พอเขามาเห็นเขาประทับใจแล้วเขามาวัดเราสม่ำเสมอเขาก็นิมนต์พระเราไปแล้วมันก็ทำให้พนักงานของเขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเวลามีงานวัดเขาก็มาร่วมกิจกรรมกับวัดชาวท้องถิ่นนี่ค่อนข้างเข้มแข็งเขาสนใจเรื่องสมาธิจริงๆแต่เขาก็เริ่มเข้ามาร่วมกิจกรรมกับวัดเราหลายอย่างรวมทั้งมาพัฒนาวัดด้วยเขาก็จะมีเริ่มโปรเจกต์จัดสวนในวัดแล้วเพื่อที่จะให้เป็น Peace Garden คืออยากให้คนข้างนอกเข้ามาวัดมานั่งพักผ่อนและได้มานั่งสมาธิในสวนแต่ปรากฏว่าคนอังกฤษเป็นเจ้าของโปรเจกต์อย่างนี้ดีเพราะอย่างเรานี่มันโยกย้ายมาชั่วคราวแต่ถ้าเขาสามารถทำอย่างนี้ได้วัดก็มีคนที่มาวัดที่เป็นชาวท้องถิ่นที่สามารถสนับสนุนให้วัดอยู่รอดได้ เป็นอะไรที่จัดต่างประเทศยากมาก ส่วนมากก็จัดในวัด แต่วัดพระธรรมกายลอนดอนสามารถไปจัดตักบาตรในกลางใจเมืองวอลกิ้ง อาจจะมีความสัมพันธ์แล้วก็เดินทางไม่ไกล แล้วเขาก็เข้าใจ แล้วพอเราจะจัดตักบาตรเราได้รับความร่วมมือจากแม่ก็คือนายกเมือง ซึ่งเขาไปไปมามาเมืองไทย จนเขารู้จักพุทธศาสนาดี เขาก็เคยมานั่งสมาธิ จัดตักบาตรกลางใจเมืองวอลกิ้ง เขาก็มาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะจัดอะไรเขาก็จะให้ความร่วมมือหมด ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างก็น่าชูตาเหมือนกันนะ แม่มางานวัดเราข้าวสารอาหารแห้งที่เราตักเนี่ยจะต้องเป็นสไตล์ของคนอังกฤษ เพราะเขาจะต้องเอาไปทำบุญต่ออีก เขาไปช่วยพวก homeless เป็นพวกคนที่ไม่มีบ้าน เพราะว่าเขาขอเอาเป็นอาหารที่จะใช้ได้ทานได้ พอตักบาตรพระเสร็จเราก็บริจาคให้กับเมืองเขาเลย มันก็เป็นทำบุญอีกต่อหนึ่ง ก็ทำให้คนที่ไม่เคยเห็นเขาก็มาดูเลย เอ๊ะ เราทำอะไร ประทับใจนะ ในสิ่งที่หลวงพ่อ แล้วก็พระอาจารย์ที่นู่นได้ให้ความรู้กับชุมชนที่นู่น ก็เลยได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเหมือนกันนะ คนอังกฤษเริ่มเห็นความสำคัญของการนั่งสมาธิ ก็เห็นเลยว่าได้ผลกับคนท้องถิ่น แล้วเขาเอาลูกเขาเนี่ยมาวัดเรา เพื่อที่จะให้นั่งตั้งแต่ยังเด็กๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ การเผยแผ่